สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ตอนนี้ลุงไปไหนนะคะ ไปดิลุงเขายังไม่ไป
มันไม่ได้เรียก
ฮะ ลุงไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ
ไปไหนนะคะ นะคะค่ะ
เที่ยงมาเที่ยงค่ะ
ดูนะเขาจอดรถรอลุงจิมแล้วนั่นไง
ไม่มีเสื้อลีอา ไม่เป็นไรไม่มีเสื้อมาดิพี
นะ
ไม่เป็นไรค่ะได้หมดเสื้ออะไรก็ได้หมดเลยหนูไม่ซีเรียสได้หมด
มีแต่เสื้อเลีย
ได้หมดนะคะถ้าสดชื่นนะคะ
สิไปใส่บันนี้ลุง
เสื้อนั้นให้ลูกเขยไปแล้ว
เดี๋ยวได้ใหม่ค่ะคุณ
นะคะ
ต้องซื้อค่ะ
ไปเดิน
ต้องซื้อไหมคะ
นี่นะ
ไปสวัสดีคุณ
ปู่กับย่านะคะไปนะคะไป เดินตามไปนะครับ ปูนะคะกลับวันเยี่ยมแล้วนะครับเนาะ นะคะ ปูนะคะครับบางเยี่ยมนะคะลุงไปส่งนะครับเนาะ นะคะไปส่งนะครับปู่ นะคะ ชามาดิพีชนะคะ ลุงเอาอะไรไปมั่งนะคะ แล้วใครไปมั่งนะครับ จอบ
อยู่ดีไม่แห้งนะพ่อ
เมา สบายสบายใจ
อยู่ดีไม่แห้งจ้าเดี๋ยว
สุขกายสบายใจ ไปจักคน
อายุมันคนเองฮะ
ไปกันจักคน
หนูจะเอาเนี่ยลูกพ่อแป๊บนึงพ่อขาหนูอยู่นี่นะ
ไปจักคน
สาม
3
สี่
4
จิมมี่ออกเลยสามล้อเจ้าออกมาเลย
อะ เหรอ
สามล้อ
ตามล้อด้วย
ให้ผมไปเหรอ
ไปละเจ้าเหรอไป
ไปนะ
ไปรอ อันไหนก็
ไปกลับดอก
ไปกลับ ปู่ดีใจบ่ได้กลับไปหาย่าแล้ว
โอ้ย ก็ ดีใจกันแล้ว
เฮ้
<laughs> ถามหลายเทื่อแล้ว
ยหัวละม่วนแน
เดี๋ยวได้ต่อคำเก่า
่ นี่มีของฝากจากคุณรัชนีด้วยนะคะ
ผู้กินอันนี้
ให้ปู่
ก็เจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
สาธุ
ญาติพี่น้องเขาเคยได้เกิดร่วมกันตั้งแต่ ชาตินี้หรือชาติก่อนหรือชาติหน้าก็ได้ การจะทำ คนนี้ เป็นแบบนี้ ก่อน
สาธุนะคะ ขอบคุณนะคะ ปู่ให้พรนะคุณรัชนีเนาะ นะโลกายุทธอยู่นะคะ เดี๋ยวรอพี่กล้วยหน่อย พี่กล้วยเพิ่งมา
ผู้กิน มันจะมีแก้วน้อยๆอยู่ในนี่
เจ้าเหลือเฟือ
แม่นกินบ่ลูกกลัวถ้าเป็นหลายๆสิผู้ต้องกิน หลังอาหารที่เวลาเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน รับรองว่าปูดีขึ้นแน่นอนละภูมิแพ้นี่เพราะว่าตัวนี้มันดูเรื่องภูมิแพ้หนูไม่รู้ว่าปู่เป็นภูมิแพ้แต่หนูบังคับให้กินโดนแล้ว เนี่ย ปู่กินแค่นี้เองบอกแก้วหน่อยๆ กินแค่ครึ่งแก้ว
โอเค
หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน แล้วก็ดื่มน้ำตามแค่นี้แล้วปู่ก็แขวนในนี้ไว้รับรองว่า ภูมิแพ้ปู่ดีขึ้นอีหลี ต้องดีแน่นอนตั้งใจขออย่างเดียวห้ามขี้โกงต้องตั้งใจดื่มนะคะนักเรียน
ครับ
<laughs> อ่ะดูค่ะสาธุเอาไปปู ให้ลุงให้ลุงอย่าลุงลืมหนูก็ลืมปูแหละค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่ดีไม่แห้งจ้า
หลายครับ
จ้าสาธุ
สบายใจ
สาธุค่ะ
ลงมือ
ค่ะ ภูมิแพ้ปู่ดีขึ้นแน่นอนเชื่อหนูจ้ะ เอาอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งค่ะ
ปู่อยู่ดีมีแห้งด้วยครับเนาะ นี่นะคะปู่จะกลับวังเยี่ยมแล้วนะคะ ลุงจิมเอาไง ลุงจิมเอาไง
เอาก็ถ่ายดิ ถ่าย ถ่ายถ่าย ถ่ายไปด้วยไหม
ไป ขึ้นรถค่ะ
อะไร
เขาไม่รอดหรอก
เดี๋ยวแกะให้
กลับบ้านนะคะ
โดนมาก
ไม่ได้โดนเติม
เพราะว่าญาติ เขาล็อก
ล็อกดาวน์
ล็อกของวัด ล็อกของวัด
ย่า
ตาม
บอกว่าคิดถึงย่านะแต่บ่กล้าเว้าพะนะคือว่าจังสั่น คือว่าจังสั่นคิดถึงย่าบ่กล้าเว้า พ่อจะบอกก็ได้
กลับมาจากที่7 ปีนี้
โอ้
อยู่นำกันมากี่ปีนะคะปู่
17
ปู่อายุ 17
17
ว้าว my god
น้อยลูกเขา
ปู่อยู่กับย่ามาตั้งแต่17
ได้
ปีนะคะ
ออกลูก ได้ผู้ใหญ่ เดี๋ยวว่า51แล้วลูกผม51 ปี ลูกผมผู้ใหญ่
แปดยังไปได้
อะไรอยู่
เอาลูกผัวอยู่เมือง
แปดยัง
ยัง
ต้น
อ่ะเดี๋ยวหนูไปเอาลุงจิมถือฝากก่อนเอาขากล้องก่อนแบบ
เอาอะไร ไม่ต้องเอาขากล้องลงก็ได้วะ
แม่
ไม่ต้องลองนัด นัด นัด
กันมาโดนจับใจกัน แต่ว่า บ่ได้เอิ้นกูเบิ่งจักเทื่อแล้วมีแต่เจ้าและข่อยสิมาพ้อก่อนกัน
อืม กูขอมีแต่เจ้ากับก้อย
ไม่ไรลุงจะขับซ้ำแล้ว
โอเค
นัดเปิดประตู
ประตูรถบ่เอาไว้ท้ายกระบะรถบ่
คุณปู่
มาเฟียอยู่นี่
กี่นาทีละ
ใกล้แล้ว6 นาที
ไปเอาลุงตอนขับรถ
โอ้โหลุงชอบเกทับหนูไม่สองลุงมาสี่เลย ปูระวังมือนะน่ะ เอาแบบนี้ทำไม่ได้ไม่พี่กลัวลุงลืมไงก็บอกลุงต้องให้ไม่มั่นใจเราไม่ให้
ปู่จะมา
เกทับอ่ะ คุณรู้ว่าลูกชายให้ร้ายก็ลูกสาวตัวสนิทลุง เอ๊ลุงนี่เกทับเลยยังไง ต้องให้ดื่มให้ดื่มรับรองอ่ะเย็นที่หอบไปเนี่ยลูกปูรับรองของแผลปูดีขึ้นแน่นอน
ไปรถเอารถนี้ไปดีกว่า
ไปนั่น
ลุงเอารถสามล้อนะคะไปวังเยี่ยมนะคะด้วยนะคะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะคะ นะคะ
รถมด
แบตหมด
ไม่ต้องเร่งเยอะ
ไม่ต้องเร่งลุง
ขึ้นเลย กระแทกเลยกระแทกเลย เดิน
เดินไปนู่น
คนจะขับรถสามล้อไปนะครับ แล้วก็ลุง
แรงก็กลับมา
ค่ะนะคะ
กลางให้ปู่เนี่ยอ่ะ เห็นปะเนาะคุณยายพ่น
ลุงจะเอานะคะรถสามล้อไปนะครับเนาะ
ที่ห้า ที่รถที่ก็
นี่นะคะจะเอาสามล้อกลับวังเยี่ยมนะคะ FC ทุกท่านนะคะ นะคะ ลุงเป็นคนขับนะคะ ค่ะเท่นะคะเนาะ นะคะ เปิดท้ายนะคะ ป้าแตน มีร่มนะคะมีร่ม ไม่ใช่ไม่ใช่ป้าลุงจะขับไป
ไม่เดี๋ยว เอาสองตัวนะไม่ได้กินแล้วเขากินอันนี้แล้วเอาแล้วไปน้ำ ค่ะ
ขึ้นเลยครับ
ป้าขึ้นเลย
ลุงพลกับป้าแตน
นี่แหละ
ขี่รถสามล้อไปเหรอครับ
เราก็จะขึ้นสามล้อกลับ
ป้าจะขึ้นสามล้อกลับ ป้าหนูนั่งเป็นเพื่อนไหม
ไม่ได้เขาห้ามขึ้นเดี๋ยวเป็นประเด็น
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกินเดี๋ยวขึ้นเขาไม่ไหวนะเดี๋ยวขึ้นเขา
ขนาดป้าขึ้นลุงยังบอกว่าไม่ให้ไปตอนแรกว่ามันหนัก
เนาะมันหนัก
ถ้าพี่นัทขึ้นนี่ไปไม่ได้นะ
ไปไม่ได้
ยางเป็น
ยางแบน
จะไปไหนกัน
<laughs> ยางแบนนะ
จะไปไหนกัน
หนูอ่ะ
ไม่
ขับรถกลับวังเยี่ยม
ฮะ
เอาไปให้ปู่ที่วังเยี่ยม
เอาจริงเหรอ
จริง
ใครขับเนี่ย
ฮะ
ไม่เป็นไรป้าใส่หมวก
ป้าแสนนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ